ยินดีต้อนรับสู่ DK AutoGarage อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดการอัปเดตใหม่ๆเกี่ยวกับรถรุ่นล่าสุดวันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถรุ่นใหม่ที่หลายคนจับตามองอย่าง 2026 Mini Fortuner รถ SUV ขนาดกระทัดรัดที่ถูกพัฒนาให้ตอบโจทย์การใช้งานของคนเมืองและครอบครัวยุคใหม่ โดยยังคงเอกลักษณ์ความแข็งแกร่งและความหรูหราของตระกูล Fortuner ไว้อย่างครบถ้วนแต่ถูกย่อส่วนลงมาให้เหมาะสมกับการใช้งานในชีวิตประจำวันมากยิ่งขึ้น 2026 mini fortuner มาพร้อมกับงานดีไซน์ภายนอกที่ดูโฉบเฉี่ยวและทันสมัย กระจังหน้าแบบใหม่ที่ผสมผสานความดุดันและความหรูหราเข้าด้วยกัน โคมไฟหน้า LED ดีไซน์เฉียบคมพร้อมไฟ daylight ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความโดดเด่นในทุกการขับขี่ ตัวรถถูกออกแบบให้มีสัดส่วนที่กระทัดรัดลงแต่ยังคงมีความสูงโปร่งเหมือน SUV ทำให้มีมุมมองการขับขี่ที่ชัดเจนและมั่นใจ ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่เสริมความสปอร์ตและช่วยให้ภาพรวมของรถดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้น เมื่อเข้าสู่ห้องโดยสาร 2026 mini Fortuner ก็ยังคงให้บรรยากาศที่หรูหราและกว้างขวางตามมาตรฐานของ Toyota เบาะนั่งหุ้มหนังคุณภาพสูงที่ออกแบบมาเพื่อรองรับสรีระของผู้โดยสาร ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกโซนที่ช่วยให้ทุกตำแหน่งนั่งได้รับความสบาย เทคโนโลยีภายในห้องโดยสารก็ถูกยกระดับขึ้น ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน ระบบเสียงรอบทิศทางคุณภาพสูง และการตกแต่งภายในด้วยวัสดุพรีเมียมที่ช่วยยกระดับบรรยากาศโดยรวมให้เหนือชั้นขึ้น ในด้านขุมพลัง mini Fortuner 2026 คาดว่าจะมาพร้อมกับตัวเลือกเครื่องยนต์ทั้งแบบเบนซินและไฮบริด โดยเครื่องยนต์เบนซินจะเน้นความทนทานและการตอบสนองที่ดี ขณะที่ระบบไฮบริดจะถูกพัฒนาให้ช่วยประหยัดเชื้อเพลิงและลดการปล่อยมลพิษ ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้ใช้รถในยุคปัจจุบันให้ความสำคัญอย่างมาก นอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงระบบช่วงล่างและระบบกันสะเทือนใหม่เพื่อให้ขับขี่นุ่มนวลและมั่นคงมากขึ้น ความปลอดภัยก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ Toyota ให้ความสำคัญ Mini Fortuner 2026 มาพร้อมกับระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดที่รวมเอาเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับขี่มากมาย ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยเบรกฉุกเฉินระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนพร้อมระบบช่วยควบคุมพวงมาลัยและกล้องรอบคันที่ช่วยเพิ่มความสะดวกในการจอดรถในพื้นที่แคบ อีกหนึ่งจุดเด่นของ Mini Fortuner รุ่นใหม่นี้คือความยืดหยุ่นในการใช้งานเบาะนั่งด้านหลังที่สามารถปรับพับได้หลายรูปแบบทำให้ห้องโดยสารสามารถรองรับทั้งผู้โดยสารและสัมภาระได้ตามความต้องการของผู้ใช้ ซึ่งถือเป็นคุณสมบัติที่ตอบโจทย์ครอบครัวและผู้ที่ต้องเดินทางบ่อยๆ ได้อย่างดี หากพูดถึงดีไซน์โดยรวม Mini Fortuner 2026 ถือว่าเป็นการผสมผสานระหว่างความดุดันแบบรถออฟโรดและความทันสมัยแบบรถเมืองได้อย่างลงตัว รูปลักษณ์ที่กระทัดรัดทำให้ใช้งานง่ายขึ้นในสภาพการจราจรที่หนาแน่น แต่ยังคงให้ภาพลักษณ์ที่ทรงพลังและหรูหราในเวลาเดียวกัน สรุปแล้ว 2026 mini Fortuner คือรถ SUV ขนาดกระทัดรัดที่ถูกพัฒนามาเพื่อตอบโจทย์ทุกการใช้งานของคนรุ่นใหม่ ตั้งแต่ความสะดวกสบายเทคโนโลยีทันสมัยความปลอดภัยที่ครบครันไปจนถึงดีไซน์ที่โดดเด่นและสมรรถนะที่เชื่อถือได้ ถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่งสำหรับใครที่กำลังมองหารถยนต์ที่สามารถใช้งานได้ทั้งในเมืองและนอกเมืองอย่างลงตัว อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อรับชมรีวิวรถรุ่นใหม่ล่าสุด อัปเดตราคาและข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับเทคโนโลยีรถยนต์ในอนาคต แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า